สวัสดีค่ะ สวัสดีสวัสดีค่ะคุณครูนักเรียนที่อยู่ปลายทางทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูมี งานจะให้นักเรียนทำอีกหนึ่งงานนะคะ เป็นเรื่องของการฝึกทักษะการเขียน นักเรียนเคยเขียนอะไรไปบ้างแล้วคะ เขียน เขียนเรียงความ เขียน จดหมายเขียนหรือยัง เคยเขียนแล้วนะคะ เขียนเรื่องจากจินตนาการ เขียนเรื่องราวจากชีวิตจริง เขียนอะไรอีก เขียนกาบยานีสิบเอ็ดนะคะ เสร็จหรือยัง ใกล้จะปีใหม่แล้วนะคะ นักเรียนแต่งให้เสร็จเรียบร้อยแล้วมาให้คุณครูดูก่อน เพื่อนๆถามว่าทำลงที่ไหน ให้ทำลงใน สมุดก่อนนะคะ ให้เอามาให้คุณครูดูก่อนว่าแต่งถูกต้องหรือยัง ถ้านักเรียนแต่งถูกต้องแล้วเนี่ยเนื้อหาใช้ได้แล้ว ก็ค่อยไปลงในบัตรอวยพรนะคะ นักเรียนก็ต้องประดิษฐ์บัตรอวยพรหนึ่ง หนึ่งแผ่น ใช่ไหมอ่าแล้วแต่ใครอยากได้มากนักเรียนก็ประดิษฐ์มากๆก็ได้นะคะ เพื่อจะเตรียมไว้ส่งความสุขกันในช่วงปีใหม่ใช่ไหมคะ วันขึ้นปีใหม่อ้าวสำหรับชั่วโมงนี้เรายังไม่ได้เขียนบัตรอวยพร บัตรอวยพรเนี่ยนักเรียนอาจจะต้องไปเขียนเองนะคะ นักเรียนที่อยู่ปลายทางก็อาจจะต้องไปประดิษฐ์เอง เพราะว่า อ่าชั่วโมงที่เราจะต้องศึกษาเรื่องของบัตรอวยพรเนี่ย บังเอิญเรามีกิจกรรม วันขึ้นปีใหม่ใช่ไหมคะ วันขึ้นปีใหม่ก็เลยนักเรียนปลายทางคงต้องไป พบคุณครูปลายทาง แล้วก็เขียน คำอวยพรกันเองนะคะ หาเวลาว่างกันแล้วกันนะคะสำหรับชั่วโมงนี้คุณครูให้นักเรียนไปดูว่าคุณครูจะให้เขียนอะไรไปช่วยกันร้องเพลงนี้ก่อนนะคะ ไปดูพร้อมกันค่ะ ช่วยกันร้องเพลงคนอ่านหนังสือ หนึ่ง สอง สาม
คนอ่านหนังสือ คือผู้ฉลาดทั้งคน เมื่อที่สัมภาษณ์เหลือล้นใครจะปล้นหรือจี้ไม่ได้ อย่ามัวลังเล ทำตัวเสเพทำไม รีบอ่านหนังสือเร็วไว จะทำให้พบสิ่งดีงาม เมื่ออ่านทุกครั้ง ตั้งใจเพื่อจับใจความ จากนั้นควรตั้งคำถามว่าจะจำเรื่องใดไปบ้าง และควรบันทึก ตึกตรองเพื่อให้กระจ่างเรื่องราวความรู้ต่างๆ ใครจะทำให้อยากจำเป็น
พอค่ะปรบมือตัวเองหน่อย เนื้อเพลงคนอ่านหนังสือเนี่ยบอกอะไรนักเรียนบ้างเขาบอกว่าคนที่เป็นคนที่ มีลักษณะพิเศษก็คือเป็นคนฉลาดเนี่ยนักเรียน สังเกตไหมว่าทำไมเขาถึงได้อุ้ยฉลาดจังเลยเรียนเก่งจังเลย เพราะอะไรคะ
เพราะอ่านหนังสือ
เขาเป็นคนที่ชอบอ่านหนังสือชอบแสวงหาความรู้อยู่ตลอดเวลาใช่ไหม
ตลอด
เคยสังเกตไหมทำไมเพื่อนเรียนเก่งเราอยากเรียนเก่งบ้างไหม
อยากครับ
อยากเคยสังเกตไหมล่ะคะ
เคยครับ
เคยคนที่เรียนเก่งคนที่ฉลาดเนี่ยก็จะเป็นคนที่มีลักษณะ โอ้ยในมือก็จะมีหนังสืออยู่ตลอดเลยไปที่ไหนก็จะทำไมคะ เป็นคนที่ชอบสังเกตชอบอ่านชอบค้นคว้าความรู้อยู่ตลอดเวลานะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นคนที่ฉลาดทันคน คนที่ฉลาดมีความรู้อยู่ในตัวเนี่ยเขาบอกว่า ก็จะติดตัวไปจนกระทั่งวันตายใครจะมาเอาไปได้ไหม
ไม่ได้
ความรู้เนี่ยไม่เหมือนกับทรัพย์สินใช่ไหมคะทรัพย์สินเงินทองเนี่ย เราเก็บไว้ที่บ้านหรือเก็บไว้ที่ตัวเราเนี่ยบางครั้งก็ไม่ปลอดภัยมีคนมาจี้มาปล้นไปได้แต่ความรู้ที่อยู่ติดกับตัวเราไปจนวันตายเนี่ยไม่สามารถมีใครมาจี้มา
ปล้นเราได้
ปล้นไปได้นะคะนักเรียนอยากมีทรัพย์สินที่เรียกว่าปัญญาไหม
ไม่ครับ
อ่าทุกคนอยากมีเหมือนกันแหละแต่ขึ้นอยู่กับความ
สามารถ
ความขยันความสามารถก็รับก็ต้องมีความสามารถด้วยต้องพยายามด้วยนะคะ
ต้องพยายาม
องค์ประกอบหลายประการด้วยกันใช่ไหม ใครที่ อยากเป็นคนฉลาดอยากเป็นคนรอบรู้ทันคนก็ต้องทำไมคะ
อ่านหนังสือ
อ่านการอ่านจะช่วยให้เรามีความรู้ได้เขาบอกว่าความรู้เนี่ยเรียนหมดไหม
ไม่หมดไม่หมด
เรียนหมดไหมในโลกนี้ในชีวิตนี้
ไม่ไม่หมด
เออคุณครูอายุมากแล้วคุณครูก็ยังต้องเรียนต้องอ่าต้องเรียนต้องค้นคว้าต้องอ่านอยู่เลยนะคะความรู้เนี่ยเรียนเท่าไหร่ก็ไม่มีวันหมดนะคะเรียนรู้ได้ตลอดชีวิตเลยเพราะนั้นเรา ก็ต้องรีบอ่านโดยเฉพาะเรายังเป็นเด็กอยู่เนี่ยควรจะสะสมความรู้ไว้ไหม
ควรครับ
เออเราต้องเอาความรู้ไปใช้ตั้งหลายอย่างใช่ไหมคะอย่างน้อยเนี่ย โตขึ้นไปเราก็ต้องเอาไปทำอะไร
ใช้
ใช้อะไรล่ะ ใช้เรียนต่อถ้าเรียนจบแล้วล่ะเอาความรู้ไปใช้อะไร ก็ใช้ตามความถนัดเราชอบอะไรอยากเรียนอะไรจบอะไรมาเราก็ต้องไปทำอะไร
อย่างนั้น
อ่าอย่างนั้นไปทำอาชีพนั้นไปประกอบอาชีพตามสิ่งที่เราร่ำเรียนมานั่นเองนะคะ มัวแต่ปล่อยเวลาไปผ่านไปเรื่อยๆได้ไหม ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ไม่ได้
ตอนนี้นักเรียนอาจจะยังไม่คิดอะไรหรอกเพราะว่าอายุยังน้อยอยู่แต่พอโตขึ้นแล้วนี่แหละ คิดได้มันก็อาจจะทำไมซะแล้ว
สายไปแล้ว
สายซะแล้วพออายุมากขึ้นแล้วเนี่ยงานการก็ทำไมคะ หายากขึ้นใครเขาอยากจะเอาคนที่มีอายุไว้ทำงานใช่ไหมเขาก็ต้องเอาคนอายุน้อยๆจบการศึกษา ตรงกับที่เขาต้องการนะคะเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องขยันให้มากขึ้นอ่านให้มาก ถ้าใครที่อ่านมากมีความรู้มากเนี่ยก็จะได้เปรียบคนที่ มีความรู้น้อยคนที่อ่านมากก็จะ ประสบแต่สิ่งที่ดีงามนะคะผ่านไหม เวลาอ่านเนี่ยนักเรียนทำอะไรกันบ้าง
จับใจความ
ส่วนใหญ่ก็อ่านแล้วก็ต้องรู้ว่าตัวเองอ่านแล้วรู้หรือไม่รู้ก็ต้องจับใจความให้ได้หรือบางครั้งก็ต้องตั้งคำถามตอบคำถาม เองนะคะหรือถ้ามีใครเขาถามก็ต้องตอบคำถามให้ได้นะคะ วิธีการเราเคยฝึกไปแล้วนะคะ บางครั้งเนี่ย เราจับใจความแล้ว เราฟังเราเอ้ยขออภัยเราอ่านเรื่องอะไรมาแล้วก็ตามเนี่ยมีการลืมได้ไหม ลืมได้ไหม
ได้
ได้เราต้องทำไมคะ
อ่าน
ต้องทำไงไว้
อ่านบ่อยๆอ่านบันทึก
อ่าบางครั้ง จำไม่หมดหรอกก็ต้องทำไม
จดดีกว่าจำ
จดเอาไว้จำนะคะต้องจดเอาไว้จำบ้าง การจำก็เป็นสิ่งที่จำเป็นจะบอกว่าคิดอย่างเดียวไม่ต้องจำก็ไม่ใช่นะคะบางอย่างก็ต้องอาศัยความจำด้วยเพราะฉะนั้น จำไม่หมดแน่นอนนะคะ จำไม่หมดก็ต้องเขียนบันทึกไว้วันนี้คุณครูก็จะพานักเรียนไปเขียนบันทึก แต่เป็นบันทึกจากการอ่านถามว่าการเขียนบันทึกเนี่ยเขียนจากการฟังได้ไหม
ได้
การดูได้ไหม
ได้
ก็ได้เหมือนกันแต่วันนี้จะเน้นเรื่องของการเขียนบันทึกจากการอ่านนะคะเป็นไงบ้างการเขียนบันทึกเคยเขียนกันบ้างไหม
เคยครับ
เคยเขียนบ้างไหมคะ
เคยครับ
เคยนักเรียนเขียนอยู่ทุกวันอยู่แล้วใช่ไหมสัปดาห์หนึ่งเนี่ยอย่างน้อยกี่ครั้ง
สอง
สองสามครั้งใช่ไหมคะเราว่าเป็นข้อตกลงของเราเราร่วมโครงการกับห้องสมุดใช่ไหมคะเป็นโครงการ
รักกันอ่าน
หรือกิจกรรมรวมพลังรักการอ่านเทิดไท้องค์ราชันใช่ไหมคะ นักเรียนก็จะมีสมุดเล่มสีอะไร
ชมพู
เล่มสีอะไรคะนักเรียนปลายทางเนี่ยนักเรียนก็อาจจะบันทึกลงในสมุดอย่างอื่นหรือแล้วแต่คุณครูปลายทางเป็นผู้กำหนดส่วนโรงเรียนวังไกลกังวลเนี่ยเราจะมี กิจกรรมหรือมีโครงการอยู่แล้วก็คือนี่เลยเล่มนี้นะคะอ่านักเรียนไปดูตัวอย่างนิดนึง เห็นไหมนักเรียนจะมีสมุดอยู่หนึ่งเล่มทุกคนเลยบางคนนี่ใช้กี่เล่มแล้ว
สอง
บางคนใช้กี่เล่มแล้ว
สาม
โอ้บางคนใช้สองสามเล่มแล้วนะคะบันทึกไวมากอ่านทุกวันเลยบันทึกทุกวันเลยเล่มเดียวไม่พอบันทึกต้องไปขอสองเล่มสามเล่มนะคะอ่าแล้วก็มีโครงการพิเศษอีกก็คือนักเรียน ร่วมอ่านแล้วก็จะมีรางวัลตอบแทนด้วยใช่ไหมคะแต่ เหนืออื่นใดเนี่ยนอกจากรางวัลเป็นผลตอบแทนแล้วเนี่ยนักเรียนก็จะได้ความรู้จากสิ่งที่เราอ่านนั่นเองนะคะเป็นการปลูกฝังนิสัยรักการอ่านด้วยนะคะเป็นโครงการดีๆที่คุณครูเชื่อว่าทุกโรงเรียนก็ต้องมีนะคะ ของเราจะเป็นสีชมพูด้านล่างก็จะมีชื่อผู้เขียนผู้บันทึก นะคะ โรงเรียนปลายทางสามารถทำได้นักเรียนก็หากระดาษที่ เหลือใช้เก็บรวบรวมไว้และก็ตัดให้เท่าๆกัน ทำปกประดิษฐ์เป็นปกสวยๆงามๆก็ยังได้เลยใช่ไหมคะนักเรียนก็ลองคิดสร้างสรรค์เอาเองอ่ะไปดูเรื่องของการเขียนบันทึกจากเล่มเนี้ยของเรามีอยู่แล้วนะคะสำหรับนักเรียนปลายทางเนี่ยอาจจะต้องทำเป็นสมุดบันทึกการอ่านขึ้นมาหรือจะบันทึกเป็นครั้งๆไปแล้วค่อยรวบรวมทีหลังก็ได้นะคะก็ใช้กระดาษที่นักเรียนมีนั่นแหละนะคะเหลือใช้ก็ไม่ต้องไปซื้อหาให้เสียสตังค์ การเขียนบันทึกจากการอ่านคืออะไร คืออะไรคะเขาบอกว่าการอ่านเนี่ยมีจุดมุ่งหมายแตกต่างกันไหม แตกต่างกันหรือไม่แตกต่าง แตกต่างกันเราอ่านไปเพื่ออะไรล่ะเราเคยถามตัวเราเองไหม เคยถามตัวเราเองไหมเราอ่านไปเพื่ออะไร อ่าถามฮิรันก่อนฮิรันเนี่ยเคยอ่านหนังสืออ่านเพื่ออะไรบ้าง คนอื่นคิดนะคะคิดเราอ่านไปเพื่ออะไร
จับใจความ
เคยถามตัวเองไหม อ่านไปเพื่ออะไร ฮิรันบอกว่าเพื่อจับใจความ จับใจความมันไปใช้อะไรเรา หาความรู้ หรือว่าอะไร อ่านเพื่อหาความรู้ใช่ไหมคะรู้ว่าตัวเองรู้หรือไม่รู้ใช่ไหม อ่ะผ่านผ่าน กรลักษณ์ตอบบ้างเขาอ่านเพื่อหาความรู้ อ่านเพื่ออะไรคุณครูคุณครูให้เขียนรายงานเนี่ยนักเรียนต้องไปอ่านไหม
อ่านครับ
อ่านเพราะนั้นอ่านเพื่ออะไร
นำมาเขียนครับ
เพื่ออะไร นำไปเขียนเขาเรียกว่าไปทำไมคะ
บันทึก
ไปค้นอะไร อ่าไปค้นคว้าไปศึกษาค้นคว้ามาใช่ไหมคะอ่านเพื่อศึกษาค้นคว้าเขาเรียกอ่านเฉพาะครั้งคราวก็คือคุณครูมอบหมายก็เลยต้องทำไม
ค้นคว้า
ไปอ่านบางคนเนี่ยไม่เคยอ่านหรอก ใช่ไหมกรลักษณ์ บางคนไม่เคยอ่านเลยแต่พอคุณครูบอกว่านักเรียนต้องทำรายงานเดือดร้อนละสิ ถ้านักเรียนไม่ไปอ่านนักเรียนจะมีข้อมูลมาเขียนรายงานไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีเพราะนั้นนักเรียนก็อ่านเพื่ออะไร อ่านเพื่อ
ค้นคว้า
ค้นคว้านั่นเองนะคะเอาผ่านสองคนอ่านเพื่ออะไรอีก ถ้าไม่ได้อ่านเพื่อค้นคว้าไม่ได้อ่านเพื่อหาความรู้วิทยาศาสตร์อ่านไหม อ่านอ่านเพื่ออะไร คุณครูก็บอกว่าอุ้ยฟังอย่างเดียวบางคนไม่รู้เรื่องหรอกคุณครูจะถามกลับ ว่าตอบได้ไหมนักเรียนก็ต้องทำไมคะบางคนไม่รู้เรื่องก็ต้องทำไม รีบไปอ่านไปอ่านเพื่อให้ตัวเอง
ฟังเพลง
รู้จะได้ตอบคุณครูได้ อ่ะ